ผมกลับมาแล้ว
จริงสิ วันก่อนที่ฉันไปหาคุณที่โรงพยาบาลน่ะฉันเอามื้อดึกไปให้ คุณไม่ได้กินใช่ไหม งั้นไม่เป็นไร คืนนี้ คุณลองชิมซุปถ้วยนี้ดูหน่อยนะ
คุณทำเองเหรอ
อืม กินเลยนะ ฉันไปอาบน้ำก่อน
ขอบคุณนะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องดื่มน้ำเยอะขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
คุณใส่เสื้อแน่นไปหรือเปล่า ถอดออกสิ
ไม่เป็นไร ผมว่าผมน่าจะแค่เป็นหวัด
เป็นหวัดเหรอ พอดีเลยอ่ะ ฉันเพิ่งเปลี่ยนแชมพูสระผมใหม่ คุณลองดมดูสิ ได้กลิ่นไหม อุ๊ย ขอโทษที สงสัยจะอาบน้ำนานไปหน่อย รู้สึกเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
ไม่ได้ ไม่ได้
หลุย
เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณทำอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆก็ รู้สึกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ เหงื่อออกเยอะเลย คุณสามี
ถ้าผมเป็นหวัดเนี่ย คุณจะติดเอาได้นะ
โห ได้ผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ได้ผลอะไร คุณเอาอะไรให้ผมกิน
ช่างมันเถอะนะ
หยุดเลยนะ คืนนี้เราต้องคุยกัน
วันนี้เอมมี่ open ครูไม่รู้ว่าหนูเจออะไรมาระหว่างทางของวงการบันเทิงแต่คุณจงจำไว้ว่าที่เนี่ยโคตรจริงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งหนูจะมีปัญหาใดแล้วหนูเจอพี่หญิงเจอพี่โอเจอคุณหลีเจอพี่ซันเจอพี่มุกหนูจงรู้ไว้ว่าพวกเราผ่านทั้งหมดมาแล้วและเอมมี่ ครูขอบคุณมากวันนี้ครูดีใจที่ครูได้เห็นหนูร้องไห้ ครูไม่ได้ซาดิสนะคะ แต่ครูแค่รู้สึกว่าครูทัชใจหนูได้แล้ว เดินเข้ามาเว้ยคุยกันและ keep in touch ซึ่งกันและกันหนูไปได้ไกลมากๆจริงๆครูชอบมากๆนะคะแล้วก็หนูเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ทำให้ครูผิดหวังไม่ทำให้พี่หญิงผิดหวังไม่ทำให้พี่โอผิดหวังเข้าใจปะแม้หลายครั้งสิ่งที่ต้องแก้ของเอมี่คืออะไรรู้ไหม สีหน้าของหนูสีหน้าหนูผลักคนออก หนูเป็นคนไม่มีอะไรก็จริงแต่แววตาและสีหน้าและ reaction หนูมันผลักคนออกหมดเลย ไม่ได้ไงเพราะการที่คุณจะเป็น star คุณต้อง nice เราอาจจะกลัวเราอาจจะไม่ได้อีโก้ก็ได้แต่เราอะกลัวว่าเราเข้าไปทักเขาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นลองดูสิลองดู แล้วมันจะทำให้เอมี่อะ เป็นแรงดึงดูดที่ดีแล้วคนจะเข้าหาหนูแล้ววันหนึ่งหนูจะประสบความสำเร็จแน่ๆอันนี้คือคำพูดของครูเลย หนูไม่ธรรมดา เข้าใจปะหนูไม่ธรรมดานะคะ